สวัสดียามค่ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตาเวนค่ำค่ำแรงแรงๆเด้อค่ะพี่น้องแม่ครัวได้เดินทางมา อ่ะอัดคลิปอยู่ข้างหนทางอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ มื้อนี้ มี อ่าเซียน หรือว่าแม่ใจบุญหรือว่าแม่สายบุญ เลขเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขเพิ่นเข้าสุงวดสุงวดเพิ่นเพิ่นคุยกับแม่ครัว แม่ครัวก็ขอสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ดอกเพิ่นว่าเดี๋ยวให้เลขเข้าคักๆก่อน แม่ครัวเดี๋ยว สิให้สัมภาษณ์ดอกอันนี้เพียงแต่เป็นคลิปแรกให้แม่ครัวไปเกินให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า เอาเดี๋ยวแม่ครัวก็สิมาเกินให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าแม่สายบุญ ตัวเลขแนวทางของเพิ่น อ่ะ เดินดีมากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สามกับหนึ่งมาแล้วงวดนี้เพิ่นให้ตัวใด แม่ครัวก็เลยว่าเอ้าเขาเบิดคู่ตูตัวคันว่าสามกับหนึ่งแม่นเพิ่นว่าเขาเทิงล่างเทิงบนแม่สายบุญคนนี้บ่มีว่ามีคิดเล็กคิดน้อยเด้อค่ะเพิ่นอยากทำบุญ เพิ่นอยากทำบุญอีหลีเพิ่นจังโทรหาแม่ครัวเพิ่นว่า เอาเอาไปแจกบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี แน่เพิ่นว่าแม่สายบุญ อันนี้สายาของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันเพิ่นไปตามวัดตามว่าแล้วก็เพิ่นไปเรื่อยๆ เป็น เป็นเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าแม่ครัวบ่ได้อยู่ในบ้านอยู่บ้านเน็ตแม่ครัวทูมูฟมันล่มค่ะพี่น้อง ล่ม เฮ็ดงานบ่ได้ อ่าแม่ครัวก็เลยออกคลิปบ่สะดวกปานใดเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับแม่สายบุญอ่ะแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ที่ส่งตัวเลขแนวทาง ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาหาแม่ครัวให้แม่ครัวเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งสองตัวมาตัวรู้สึกว่าของเพิ่นนี่เข้ามาตลอดเพราะว่าเพิ่นก็เป็นสายบุญคือกันกับแม่ครัวนี่ล่ะ อ่ะแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อคุณแม่เด้อที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แม่ครัว เอาเดี๋ยว อันนี้เป็นคลิปแรกเด้อค่ะพี่น้อง อดเอาจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าแม่ครัวมาอัดคลิปอยู่ข้างทาง <laughs> เน็ตบ้านแม่ครัวล่มค่ะพี่น้องล่มเบิดหมู่บ้านเลยเฮ็ดหยังบ่ได้ ต้องมาอีกหมู่บ้านหนึ่งห่างกันประมาณสิบห้าโลเด้อค่ะพี่น้องที่แม่ครัวขี่รถมา ค่ะอยู่ข้างทางมาขอเน็ตเพิ่นเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง เอา ขอบบุญขอบคุณอาจารย์ที่ส่งตัวเลขหรือว่า อาจารย์ได้ก็ตามเนาะค่ะหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาหรือ อ่า ผู้เข้ามาติดตามแม่ครัวแล้วหรือว่าพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เฮาที่ติดตามแม่ครัวกับแม่ครัวก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของแม่สายบุญเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันอย่าลืมว่าอันนี้เป็นคลิปแรกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ตามเพิ่นคุยกับแม่ครัวเพิ่นก็ว่าเลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นนี่บ่เคยหลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าแม่ครัวเอามาลงนี่จักสิเป็นจังไดฮึมักเข้ากับพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากะ เบิ่งไว้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่สายบุญเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายาเพิ่น
ตลาดคุณบอก ที่มันเห็นข้างใส่เขาคักเนาะ เห็นเขาย่างไว้บ่
รอบที่ผ่านมาของแม่สายบุญเพิ่นว่า มาหนึ่งกับสามแสดงว่าเขาเทิง บุญเทิงลางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา รอบนี้สิเป็นตัวใดเข้ามาตามแม่สายบุญค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นคลิปแรกที่แม่ครัวมานำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเด้อค่ะ อันนี้เป็นคลิปแรกแม่ครัวเอามานำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องให้เฮาพิจารณาก่อนเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าดูไว้ก่อนไม่เสียหลายค่ะพี่น้องดีก็ที่เฮาบ่มีตัวเบิ่งตัวเลขแนวทางเบิ่งเด้อดีที่หยังเฮามีบุญที่หยังที่ว่าเฮามีอาจารย์ส่งเลขมาให้เฮาพิจารณาเฮาเป็นผู้เบิ่งเฮาพิจารณาคือมักเฮากะจังคอยจัดบ่มักเฮากะถัดไปเพราะว่าอาจารย์ผู้เพิ่นอ่าคำนวณที่เพิ่นสิได้ตัวหนึ่งสองตัวออกมาให้เฮาเนาะค่ะอันใดสิเป็นล่างอันใดสิเป็นบนแม่ครัวว่าถือว่าอาจารย์ทุกอาจารย์เก่งมากค่ะพี่น้องเพราะว่าเทียเพิ่นสิเป็นคัดตัวออกมาได้ว่าตัววิ่งตัวแล่นตัวเข่าตัวเด่นบ่แม่นธรรมดาค่ะพี่น้องการที่คำนวณเลขถ้าบ่มีสมาธิก็คือคำนวณบ่ได้ค่ะพี่น้องเอาแม่ครัวก็เลยขอขอบบุญขอบคุณไว้ณที่นี่ว่าแม่สายบุญที่ส่งตัวเลขแนวทางมาหาแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของแม่สายบุญอันนี้เป็นคลิปแรกปฏิว่า เอฟ ซี ปฏิถามว่าเอาคือบ่มีอันเก่าให้เบิ่งคลิปแรกค่ะแม่ครัวได้คุยกับแม่สายบุญวิ่งบนล่างสองตัวมาตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อวิ่งบนล่างสองตัวมาตัวแต่ว่าถังคืองวดที่พาหน้าบงกีนี่ของเพิ่นเข่าเทิงบนเทิงล่างเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นคุยกับแม่ครัวเพิ่นว่าเพิ่นวิ่งสามกับหนึ่งรอบนี้มาสามกับหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอามักบอบางคนมีไว้ในใจแล้วว่าโอ้ยคือถือใจแท้อ่ะบางคนก็ว่าเอาสามสิมาอีกบ่หกสิมาอีกถ้าเฮาบ่มักเฮากะเบิงไว้สักก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่ะเพราะว่าหยังติเพราะว่าอาจารย์เพิ่นเฮ็ดคำนวณออกมาได้สองตัวแม่ครัวว่าถือว่านับถือมากเพราะว่าเพิ่นเก่งมากเด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ละอาจารย์ที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาหาแม่ครัวตัวตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้พิจารณาเพราะว่าแม่ครัวนำเสนอก็คือเอามาไว้เป็นแค่แนวทางให้พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุนอ่ะให้พี่น้องโชคดีกับแม่สายบุญเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นคลิปแรกให้เฮาพิจารณาก่อนก็ได้ถ้าเฮาบ่มักหรือว่าถ้าเฮามักเออมันไปชนตัวนั้นตัวนี้กับของอาจารย์นั้นอาจารย์นี่เฮาก็แนมไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องหกกับสามแม่สายบุญวิ่งเลขวิ่งบนล่างสองตัวมาตัวอ่ะพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ